สวัสดีครับ ได้มาเจอกันอีกแล้วในวันศุกร์ในวันนี้ครับ ยังไงครับคุณสบายดีเหมือนเดิมไหม ส่วนผมก็สบายดีเหมือนเดิมนั่นแหละครับ มีความสุขทั้งกายใจ เพราะฉะนั้นสุขภาพกายสุขภาพใจก็ดี ทุกอย่างนะครับ อุดมสมบูรณ์ดีทุกอย่าง แล้วผมอยากจะถามคุณว่า ความสำเร็จนี่มันเกิดจากอะไร ความสำเร็จของคุณนะ หรือของผมก็แล้วแต่ หรือของใครๆก็แล้วแต่ คนที่จะสำเร็จได้มันเกิดจากอะไรกันแน่ คุณพอจะรู้ไหม ความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่ มันต้องขึ้นอยู่กับใจนะครับ บางคนต้องใช้กายทำงานอย่างเดียวใช่ไหม ไม่ใช่ ขึ้นอยู่กับใจ ความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์อะไรก็แล้วแต่ มันขึ้นอยู่กับใจของคุณนะ ถ้าใจคุณสำเร็จมันก็สำเร็จ ถ้าใจคุณล้มเหลวมันก็ล้มเหลว ถ้าใจคุณมั่งคั่งร่ำรวย คุณก็มั่งคั่งร่ำรวย นะ ไม่ใช่ว่าใช้แรงกายหาเงินอย่างเดียว มันจะรวยไม่ใช่ ถ้าใจคุณไม่ รู้สึกอิ่มเต็ม ไม่รู้สึกมั่งคั่งร่ำรวย อุดมสมบูรณ์แล้ว คุณหาลงไป คุณจะหาขนาดไหน คุณจะขยันขนาดไหน มันก็ไม่รวย นะ ได้มาแล้วก็หมดไป ได้มาก็หมดไป แต่ถ้าคุณ เกิดจากความอุดมสมบูรณ์จากภายใน จากจิตใจของเรานะ ภายในหัวของเราหรือในจิตใจของเรานี่ มันมีความอุดมสมบูรณ์ มีความมั่งคั่งร่ำรวย มีความสำเร็จ มันก็สำเร็จนะ เพราะฉะนั้น เราอย่าหวังว่าจะวิ่งเต้นอย่างเดียว เอาร่างกายนี่วิ่งเต้นหาเงินอย่างเดียว ร่างกายนี่วิ่งเต้นเพื่อความสำเร็จอย่างเดียว มันไม่ใช่ คุณจะสำเร็จ คุณจะมั่งคั่งร่ำรวย คุณจะอุดมสมบูรณ์ มันขึ้นอยู่กับใจของคุณนั่นแหละ ถ้าใจคุณอุดมสมบูรณ์ ใจคุณมั่งคั่งร่ำรวย ใจคุณสำเร็จ มันก็สำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะไปแข่งขันอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าใจคุณไม่สู้แล้วก็อย่าหวังนะ ว่าคุณจะสำเร็จ นะ ไม่ว่าคุณจะหาเงินหาทอง หรือหาทรัพย์สินสินคารอะไรก็แล้วแต่ ถ้าใจคุณไม่สู้ ใจคุณไม่มีความสำเร็จ ไม่มีความมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว มันก็ไม่มั่งคั่งร่ำรวยนะ หาแทบตายก็ไม่ได้ ไม่รวยนะ เพราะฉะนั้น ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน คุณจะสำเร็จได้ด้วยใจ อันนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านะ คำสอนทางพุทธศาสนา ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน คุณจะสำเร็จทุกอย่างได้ด้วยใจ เพราะฉะนั้นถ้าใจคุณสำเร็จมันก็สำเร็จนะ ถ้าใจคุณล้มเหลวมันก็ล้มเหลว ถ้าใจคุณแพ้มันก็แพ้ มันอยู่แค่นั้นแหละ เพราะนั้นขอให้ทำใจ ของคุณให้สำเร็จก่อนนะเวลาคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ เวลาคุณจะหาเงินคุณใจคุณก็มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ในใจซะก่อน ในหัวของคุณซะก่อน คุณก็จะมั่งคั่งร่ำรวยนะเหมือนกับผมนี่แหละครับ วันนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ